ก่อนหน้านี้การที่จะเลือกโรงเรียนให้กับลูกอะค่ะนุกเลือกโรงเรียนแนวทางเลือกให้กับลูกนะคะ อย่างหนึ่งที่นุกมองว่ามันสำคัญที่สุดก็คือนุกไม่รู้หรอกว่าผ่านไปสักลูก3ขวบ4ขวบคนจะบอกว่าถ้าเรียนแนวทางเนี้ยลูกอาจจะเขียนหนังสือหรือเขียนกอไก่ขอไข่ได้ช้ากว่าคนทั่วไปนะคะ มีแล้วค่ะแล้วก็มีค่อนข้างเยอะค่ะซึ่งสิ่งที่นุกบอกไปว่าในมุมมองนุกคิดว่าเด็กอายุ20ปีอาจจะอ่านหนังสือออกยังไงก็อ่านออกแน่นอนอาจจะพูดช้าอาจจะไม่เหมือนคนอื่นว่าแบบ3ขวบจะต้องพูดได้อาจจะ4ขวบหรือ5ขวบแต่นุกมองว่าสุดท้ายแล้วเขาก็พูดได้เหมือนกันอย่างหนึ่งที่นุกมองว่ามันสำคัญที่สุดถ้าณวันหนึ่งเขาโตไปแล้วคือจิตใจ ถ้าวันหนึ่งถึงอายุ20แล้วการปลูกฝังทางจิตใจ การเป็นคนดีการแบ่งปันการให้การเสียสละการเป็นเหตุเป็นผล ถ้าเขาถูกปลูกฝังตั้งแต่เล็กแล้วค่ะว่าเรื่องเขียนได้อ่านออกพูดเร็วพูดช้าเดี๋ยวมันจะมาเองค่ะอันนี้นึกว่ามันสำคัญกว่าค่ะเราก็เลยเริ่มที่จะฝึกลูกตั้งแต่เด็กในการช่วยเหลือตัวเองเราบอกลูกเสมอว่าแม่ไม่ได้อยู่กับหนูตลอดชีวิตนะลูกหนูต้องช่วยเหลือตัวเองให้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆติดกระดุมเสื้อบางคนอาจจะมองว่าแบบมันดูง่ายนะสำหรับผู้ใหญ่แต่เด็กมันคือยากมากเราใช้เวลาที่จะสอนลูกให้ติดกระดุมเสื้อเนี่ยเป็นเทอมนะคะ แต่สุดท้ายเขาติดได้หูน้ำตาแทบไหลภูมิใจมากใส่รองเท้าผูกเชือกรองเท้าได้ happy สุดๆเราชมเขาให้ตบมือให้ตัวเองประจำว่าถ้าวันหนึ่งแบบทำได้แล้วเนี่ยต้องมีการชื่นชมเขาอะไรเงี้ยให้เขารู้สึกว่ามันมีคุณค่าเนาะคุณค่าของคนอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่เงินอยู่ที่อะไรอ่ะมันอยู่ที่ความสุขแล้วก็การเราให้ค่าของตัวเราเองหนูจะทำอะไรก็ได้ลูกแต่หนูทำแล้วหนูต้องมีความสุขโตขึ้นมาก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนอกเหนือจากการให้ลูกเนี่ยมีความสุขมากๆอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าแบบลูกโตขึ้นมาจะต้องทำอาชีพหรืออยู่ในแบบฉบับที่สังคมมองว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้องแต่ตราบใดที่ลูกนุกใช้ชีวิตบนพื้นฐานของการที่ไม่เบียดเบียนใครนุกคิดว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเขาก็น่าจะมีความสุขที่สุดค่ะทุกๆครั้งที่แบบเขาเหนื่อยหรือมีปัญหาจากเรื่องอะไรก็ตามเขาจะมีมุมนึงของเขาที่บ้านนะคะ มีแค่กระดาน กระดาษ แล้วก็ดินสอสีทุกครั้งที่เขาวาดอ่ะมันคือรอยยิ้มที่เรารู้สึกว่าอันนี้แหละมันคือสิ่งที่เราต้องการกับสิ่งที่หนูทำแม่ไม่ซีเรียสว่าวันหนึ่งหนูโตขึ้นมาแล้วหนูจะวาดภาพขายอ่ะคุณแม่ไม่ซีเรียสค่ะแต่ทุกครั้งที่หนูวาดอ่ะหนูชีวิตเกิดมาครั้งเดียวอ่ะหนูเอาตัวเองให้มันมีความสุขแล้วไปให้มันสุดทางในสิ่งที่หนูชอบไปเลยซึ่งหนูคิดว่าทุกวันนี้ลูกนุกอาจจะไม่ได้เก่งเหมือนคนอื่นเนาะแต่ก็มีความสุขที่สุดในแบบของเขาเหมือนกันค่ะ อนาคตอาจจะไม่ได้แบบเก่งเหมือนใคร แต่เขาน่าจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในแบบฉบับของเขาจริงๆแค่นี้ในความเป็นแม่ว่ามันก็มีความสุขที่สุดแล้วค่ะ